ครับวันนี้รูปหมูใหญ่ ไม่มีหางนะครับ ส่วนอันนี้หมูเล็ก มีหาง สองรูปนี้ยังมีปัญหาอยู่ เรามาดูกันว่าแต่ละรูปจะเป็นอย่างไร รูปนี้นะครับ เบียด ต้องปิดใช่ไหมครับ จุดสำคัญของมันคือสกัดจุดตรงนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ถ้าเกิดสีขาวทำห้องตรงนี้ จุดที่จะทำลายห้องก็คือต่อลง ทีนี้สีขาวเชื่อมตรงนี้ ก็จะโดนดำอัตริตรงนี้นะครับ ห้องปลอม ถ้าสีขาวเดินตรงนี้ ดำก็จะอัตริตรงนี้เป็นห้องปลอมนะครับ ลองดู เหลือห้องเดียวแล้วนะครับ สีขาวเดินตรงนี้ ห้องปลอม กินตรงนี้เป็นห้องปลอมไม่นับแล้วนะครับ กลุ่มนี้ตาย เดี๋ยวเรามาดูรูปหมูเล็กกันบ้างนะครับ ที่เป็นแบบนี้ จุดอ่อนของมันคือตรงนี้นะครับ จุดหนึ่งสองมหัศจรรย์ ถ้าขาวเดินตรงนี้ ดำต่อลง สีขาวตอนนี้เนี่ยมีให้เลือกก็คือเชื่อมนี่ หรือไม่ก็เบียดตรงนี้ เชื่อมตรงนี้นะครับ ดำอัตริ เป็นโคกัน กินตรงนี้นะครับ ก็เป็นโคกันแหละครับ ถ้าดำชนะกินกลับมา ห้องปลอมนะครับ ถ้าสีขาวเดินตรงนี้ ดำก็อัตรินะครับ ก็เป็นโคเช่นกัน ถ้าขาวเชื่อม ดำก็กินตรงนี้ เป็นโคนะครับ เป็นโค สถานการณ์นี้ถ้าเกิดว่า สีขาวกินตรงนี้ ดำก็กินตรงนี้ เป็นโคนะครับนะครับ จุดอ่อนคือตรงนี้นะครับ จุดอ่อนคือตรงนี้ เป็นโค
ถ้าหากว่าชมคลิปนี้แล้วชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูเอ๊ดดี้ด้วยนะครับ